ครับวันนี้ครับ โปรดภาคินพาฟินจะไปไหนกันครับ เอารถไปเข้าอู่ครับผมวันนี้ครับโปรดครับ ได้นั่งรถอะไรครับเบนลี่เลยนะครับโอ้โหไม่ธรรมดาครับผม นี่ดูเดี๋ยวดูบรรยากาศในรถนะครับดู นี่ครับรถ เป็นไงครับโปรดวันนี้เรา ทำไมครับ ไปนั่งตรงเบาะสิลูก เร็ว
ทำไมแดดมันหายไปไหน
แดดมันร้อนนะจี
แดดมันหายไปไหนอ่ะ
แดดอะไรล่ะ แดดอะไร
แดดอ่ะ
เดี๋ยวมันก็มาโปรดดึงไอ้ตรงนั้นลงสิที่กันแดดข้างหน้า ดึงลง ดึงเสร็จแล้วนั่งดีๆไม่ได้คาดเข็มขัดเดี๋ยวรถเบรก เดี๋ยวพ่อเบรกรถ เร็ว แล้วหิวข้าวยังครับ หิวข้าวยัง
ข้างหลัง
ข้างหลังมีเปล่าเนอะไม่น่าจะมีเพราะว่า
ตัด เปิดหน้าจับเปิดปากว่าแต่นี้ แต่จะไม่น่าจะไม่มี
เจอไหมครับไปแล้วนะพ่อไปแล้วนะนั่งเฉยๆนะพ่อไปแล้วนะ ดูดิรถ10 ล้อคันใหญ่ไหม ไปแล้วนะไปแล้วนะ
แต่เช็ดไหม
ดูตาเซอร์โอเคครับหลังจากที่เอารถเบนลี่ไปเข้าอู่แล้วนะครับ นี่โปรดก็นั่งรถจะไปไหนกันครับวันนี้ จะไปไหนกันครับบอกเพื่อนๆสิครับ
ไปทำป่า
<laughs> ไปเที่ยวกันใช่ไหมครับ เดี๋ยวโปรดจะแวะเซเว่นซื้ออะไรกินนะครับอยากกินอะไรลูก
น้ำเปรี้ยว
อยากกินนมเปรี้ยว ชอบกินนมเปรี้ยวมากกว่านมปลาเหรอ ใช่ไหมครับ
กินนมปลาด้วย
นมปลาด้วยถ้าเกิดใครไม่กินนมแล้วจะเป็นไง
กินแค่เตี้ย
จะเป็นคนแคะเป็นคนเตี้ยถูกต้องแล้ว โอเคเดี๋ยวไปหาข้าวซื้อกันก่อนนะครับ สวัสดีครับ <laughs> หลังจากเอารถเบนลี่ไปซ่อมนะครับ แล้วเข้าอู่เสร็จแล้ว ตอนบ่ายนั่งแคมรี่ตกเย็นมานั่งไก่โยก <laughs> เอายกเลยยกดิโยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลก โยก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 เข้าไปให้มันหลุดทำท่านี่ที่ทำท่าที่โปชอบทำอยู่ข้างหลังไง เดี๋ยวท่าเหยียบอยู่ข้างหลังอ่ะเหยียบอยู่ข้างหลังอ่ะ ที่ชอบเหยียบอยู่ของท่าเจ็ตสกีอ่ะ เจ็ตสกีโอ้โหโอ้โหดูครับท่าเจ็ตสกีนี่ นี่เจ็ตสกี โอเค โอเคโปรด bye bye เพื่อนเร็วแค่นี้นะครับ bye bye